นี่คือเรื่องที่ต้องบอกว่าดุเดือดเผ็ดมันไม่แพ้เรื่องไหนเลยครับ ไทยทำเขมรเคลม เรื่องราวนี้เกิดขึ้นจริงเมื่อปี พ.ศ. 2549 ครับ ชาวบ้านที่อำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์รวมตัวกันแบบไม่รอใคร พวกเขาตัดสินใจทำภารกิจที่ยิ่งใหญ่ นั่นก็คือการบุกเบิก และพัฒนาปราสาทตาควาย ที่ตอนนั้นยังเป็นแค่ป่ารกร้าง ให้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยว ภาพที่เห็นคือหลักฐานที่ชัดเจน ตอนนั้นไม่มีถนน ไม่มีทางเดิน ไม่มีอะไรเลยนอกจากป่าทึบ แต่ชาวบ้านไม่ย่อท้อครับ พวกเขาใช้แรงกายแรงใจทั้งหมด ร่วมกันสร้างทางเดินเล็กๆ ขึ้นไปยังตัวปราสาทตาควายที่ตั้งอยู่บนดินแดนอธิปไตยของประเทศไทยเราเอง สิ่งนี้จึงเป็นข้อเท็จจริงที่ปฏิเสธไม่ได้ว่าประเทศไทยคือผู้บุกเบิก และพัฒนาปราสาทตาควาย จากพื้นที่รกร้างจนกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญ และมีชื่อเสียงมาจนถึงทุกวันนี้ครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับเรื่องราวของปราสาทตาควายที่บอกได้เลยว่าดุเดือดเผ็ดมันจริงๆ คุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับ หรือมีมุมมองอื่นๆ ที่อยากจะแชร์ คอมเมนต์มาคุยกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ